ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ จะพามาเยี่ยมชม ฟ้าใสฟาร์มหอยเชอรี่สีทองนะครับ ดูบรรยากาศ ฟาร์มนี้ก็เป็น บ้านจัดสรรนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม ฟาร์มยามเย็นนะครับเลิกงานมาก็ เกือบ6 โมงแล้วเพิ่งจะถึงบ้านนะครับ แล้วจะพาชมฟาร์มบรรยากาศทั่วๆไปก่อนนะครับ เราไปทำงานก็ได้แค่นี้นะครับ ไม่งั้นก็ไปไม่ทันเหมือนกัน อันนี้เป็นบ่อ หอย อายุประมาณสัก2 เดือนนะครับ ส่วนในกระมังนี่ก็เป็นหอยเล็กๆที่เพาะเอาไว้ ครับอนุบาลไว้ก่อน พอโตขึ้นก็จะย้าย ไปไว้ในบ่อใหญ่กว่านี้ นี่เป็นหอยนะครับหอยรุ่นลูก ครับดูตัวหนึ่งก็ ตัวก็พอได้แล้วนะพอตัวก็เริ่มใหญ่แล้ว ใหม่ๆก็จะเป็นสีเหลืองเนี่ยพอต่อไปก็ สีมันก็จะกลายครับ ในบ่อนี้ก็เยอะ เป็นพันๆตัวครับเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะให้ พวกผักปอดพวกจอกพวกแหนเป็นอาหาร วันนี้จะพาชม บรรยากาศรอบๆฟ้าใสฟาร์มก่อนนะครับอันนี้เป็น หอยที่เลี้ยงใน บ่อซีเมนต์นะครับบ่อซีเมนต์ก็ จะเป็นรุ่นเล็ก ตัวเล็กๆครับเพาะไว้ก่อน บ่อนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวให้ดูตัว ไปไหนกันหมดเลยเนี่ย ตัวก็ประมาณนี้ครับ น้ำชักกลิ่นไม่ค่อยดีเดี๋ยวต้องถ่ายแหละ ส่วนใหญ่ก็จะเกาะอยู่ตามผักกันตอนนี้ไฟจะหิว น้ำกลิ่นยังไม่ค่อยดีเดี๋ยวต้อง ถ่ายออกสักหน่อย นี่ครับก็มีอยู่หลายๆบ่อนะครับ ส่วนรองนี้ก็เตรียมไว้ สำหรับ ตัวเล็กที่โตขึ้นมานี่ก็เป็นอีกบ่อนึงนะครับ บ่อนี้ก็ทำไว้ข้างบ้าน นะครับ บ่อนี้ก็ทำไว้ข้างบ้าน ดูเดี๋ยวจะให้ดูตัวนะครับ อาหารส่วนใหญ่ก็อันเนี้ยเอาจอก ผักตบชวาแล้วก็ให้ข้าวสุกบ้าง นะครับ บ่อนี้ก็เยอะอยู่ นี่ก็เป็นรุ่น เล็กแต่สีเริ่มกลายแล้วจากสีเหลืองจะเป็นสี ทองสนิมซะแล้ว มาดูครับก็เยอะ ในบ่อนี้ก็มีเยอะอยู่ครับ เต็มบ่อนะครับ ส่วนข้างๆบ้าน พามาชมข้างบ้านก่อน ข้างบ้านก็นี่เป็นอยู่ในกระมัง ครับเป็นหอยที่เลี้ยงไว้ในกระมัง นี่ครับเป็นหอยในกระมังครับต้องมีตัวอยู่ เกาะตามขอบกระมัง ว่าจะขยายไปให้รอบบ้านนะครับ อันนี้เป็นใบชะพู แล้วก็เป็นต้นหม่อนนะครับแล้วก็ชบา ซึ่งเป็นอาหารหอยได้นะครับ ยังไม่หมดนะครับยังมีอีก เดี๋ยวพาไปชมอันนี้ก็เตรียมเอาไว้ ใส่ตัวเล็กที่จะโตขึ้นมา นี่ลูกน้อง คอยเฝ้าบ่อให้ นะครับบรรยากาศ ตอนนี้หอยก็เริ่มเต็มบ้านแล้วครับ นะครับนี่มาดู มุมนี้ก็จะเป็น สถานที่เลี้ยงหอยเหมือนกันนะครับ อันนี้มีแหน เอามาสำรองนะครับ บ่อเล็กบ่อน้อยก็เอามาเลี้ยงหอยได้หมด ครับนี่มีเรามาดูอันนี้เป็นบ่อ พ่อแม่พันธุ์นะครับ เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์เดี๋ยวจะให้ดูบ่อแม่พันธุ์ นี่คู่นี้กำลังผสมพันธุ์อยู่เลย เนี่ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่เป็นหอยใหญ่แหละ นี่ครับ เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ มันก็จะไข่เรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวว่าจะทำมุมนู้นอีกบ่อหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นหอยรุ่นเล็ก หอยรุ่นเล็กที่เลี้ยงไว้ในรองนะครับ เยอะก็เยอะอยู่ นี่เป็นบรรยากาศของฟ้าใสฟาร์มยามเย็นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปจะขยายให้เต็มรอบบ้าน วันนี้ก็ พาชมท่านนี้ก่อนนะครับสำหรับท่านที่จะเลี้ยงนะครับพื้นที่เล็กน้อยก็เลี้ยงได้นะนี่เป็นบ้านจัดสรรนะครับเป็นหมู่บ้านจัดสรร หมู่บ้านจัดสรรนะครับ มีรั้วติดเพื่อนบ้าน เราก็อาศัยพื้นที่ที่มีเล็กน้อยเนี่ย เลี้ยงนะครับ ทำไว้เป็นงานอดิเรกว่าถ้าเลิกงานมาแล้วเราก็ มีความสุขนะครับกับการได้ ให้อาหารหอย ดู การเจริญเติบโตของมันนะครับอนาคตเราก็จะเป็น อาหารหรือเป็นรายได้เสริมได้ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ